สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนาริตะนะครับ ที่จะเดินทางไปเกาหลีใต้ต่อนะครับทุกคน ทริปนี้ยังไม่ได้จบนะครับ เราจะไปต่อหลายประเทศนะครับทุกคน เจอกันที่เกาหลีใต้นะครับ ตอนนี้อยู่ที่นาริตะครับ See you guys. ตอนนี้นะครับวิวก็จะบินจากสนามบินนาริตะไปลงที่สนามบินอินชอนนะครับที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับทริปนี้นะครับยาวๆเลยครับ ทุกคนก็ให้ทุกคนติดตามนะครับ ว่าเราจะไปทำอะไรกัน บ๊ายบาย และตอนนี้นะครับน้องดิวก็อยู่ที่สนามบินนาริตะนะครับ น้องดิวก็จะบินไปที่สนามบินอินชอนนะครับที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ ใช้เวลาบินประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันด้วยนะครับ สนามบินเขาก็สวยนะครับทุกคน happy นะครับ enjoy ครับ ตอนนี้นะครับระหว่างรอขึ้นเครื่องนะครับพี่ดิวก็เข้ามารอที่เล้านะครับ เราก็สวยมากเลยพี่อิน
ใช่ครับนี่ครับ
เราสวยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะหาอาหารกินนะครับ ในระหว่างรอขึ้นเครื่องไปสนามบินอินชอนนะครับ สวัสดีครับ แล้วตอนนี้นะครับพี่ดิวก็มาอยู่ที่เราแล้วนะครับ ไม่ใช่เราไก่นะที่รัก
เราเป็ด
อันนี้ก็คือจะบินจากนาริตะนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามบินนาริตะนะครับ จะบินไปประเทศเกาหลีใต้ต่อนะครับ อีกประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ เรานั่ง business class นะครับ แล้วก็เราก็จะหาอะไรทานกันนะครับ นี่ครูอาร์ตก็มาครับทุกคน
สวัสดีครับ
happy happy วันนี้เราจะไปที่ไหนครับ
เราจะไปโซล Korea
Korea ครับ เราจะไปตึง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 เจอกันค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เดี๋ยวหาอะไรทาน และนี่นะครับก็เป็นอาหารในร้านนะครับทุกคนน่ากินมาก นี่อุ๊ยขนมจีบหมด นี่ครับ หลากหลายเมนู เลือกกินได้โอ้ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นแบบสลัดนะครับ น่ากินมากโอ้บรรยากาศดีมากครับทุกคน นี่ครับ ตอนนี้ก็ระหว่างรอขึ้นเครื่องนะครับทุกคน นาริตะครับไปอินชอน ตอนนี้นะครับ ถึงเวลาขึ้นเครื่องแล้วครับ ว้าว พี่อินกับครูอาร์ตนำหน้าไปแล้วทุกคน นี่เลยนะครับ เจอกันที่เกาหลีใต้ครับ ทุกคนแล้วนี่นะครับก็คือ ขึ้นมาแล้วนะครับนี่ของพี่ดิวอยู่ริมหน้าต่างนะครับเป็นแบบ business class นะครับ ก็จะเป็นที่นั่งประมาณนี้นะครับนี่เลยน่ารักน่ารัก และตอนนี้นะครับก็อยู่บนเครื่องแล้วนะครับตอนนี้พี่ดิวจะบินจากนาริตะไปที่อินชอนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราติดตามกันนะครับว่าจะสนุกแค่ไหนนะครับทุกคน สวยมากเลย ส่วนพี่อินกับครูอาร์ตนะครับก็ business class นะครับน่ารักน่ารักทุกคนเดี๋ยวเราเจอกันที่ อินชอนเกาหลีใต้เนาะคุณอิน
เจอกันครับ
เจอกันนะครับทุกคน See you guys
See you.
สวัสดีครับตอนนี้ก็ถึงสนามบินอินชอนแล้วนะครับที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับก็ เดี๋ยวพี่ดิวกำลังจะลงเครื่องนะครับ สวัสดีครับตอนนี้น้องดิวถึงเกาหลีแล้วนะครับทุกคนตอนนี้อยู่ที่สนามบินอินชอนนะครับเพิ่งผ่านตม.ออกมานะครับก็ happy นะครับเดี๋ยวรอรับกระเป๋าต่อ
เจอแล้วค่ะ
안녕하세요 ตอนนี้อยู่เกาหลีแล้วนะครับทุกคน
วันเต็มเลย
안녕하세요 เกาหลีหนาวมากครับ1 องศาทุกคน
เดี๋ยวดู
โอ้โห
ทุกคน
อันนี้ชัดเจนเลยอ่ะ
แช่หน้าต้องนาน โอ้ ตอนนี้1 องศานะครับตอนนี้อยู่ที่โคเรีย안녕하세요
ที่นี่เลิศฝั่งสีคือเลย
ใหญ่เลย อันนี้เป่าแบบไม่ต้องเป่าก็พูด
หายใจออกหรือพูดธรรมดาก็ออกแล้ว
ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีแล้วนะครับทุกคน เหมือนสูบ บุหรี่เลยอ่ะ สวัสดีครับตอนนี้นะครับอยู่ที่
หมอชิต
หน้าสนามบิน หน้าสนามบินอินชอนนะครับ อากาศโอ้โห
อากาศเย็น
อากาศเย็นแบบเย็นซาบซ่าเลยนะครับโมลามมาทำอะไรโมลามอ่ะ
มาดูแลนะคะทำทีมงาน
happy ครับทุกคน
ครับ ที่ญี่ปุ่น เกาหลีกับอเมริกา ก็เลยแบบ
안녕하세요 สวัสดีนะครับ ตอนนี้อยู่ที่เกาหลีใต้แล้วครับทุกคนพี่หู안녕하세요ครับทุกคน ตอนนี้ดิวอยู่ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับโอ้โหหิมะร่วงหนักเลย อากาศเย็นเหมือนเดิมครับ สุดๆเลย ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่เกาหลีใต้นะครับ ทุกคนวันนี้บอกเลยเลยว่าอากาศหนาวมากๆนะครับหิมะก็ร่วงหล่น หลายคนที่ติดตามนะครับทุกคน เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวนะครับ แล้วเจอกัน น้ำค้างแข็งครับทุกคน ตอนนี้นะครับ เรากำลังจะพา ทุกคนนะครับไปวัดนะครับทุกคน เดี๋ยวจะไปทำบุญกันนะครับพี่ยินแต่งตัวแบบสุดหล่อเลยวันนี้
หนาวมากครับ
นี่ครับอยู่เกาหลีครับ
หนาว
และตอนนี้นะครับน้องดิวก็ได้มาถึงที่ประเทศเกาหลีใต้แล้วนะครับ ทุกคนก็ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามนะครับ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ น้องดิวมาอยู่เกาหลีอีก 20 วันนะครับ ให้ทุกคนรอติดตามเลยว่าเราจะไปเที่ยวไหนกันต่อไปนะครับ ขอบคุณแฟนคลับที่ไทยด้วยนะครับ ที่ ยังไม่ลืมน้องดิวนะครับ มารอบนี้น้องดิวก็มาพักผ่อนนะครับ มาเที่ยวนะครับ มีความสุขมากๆเลยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดนะครับ ขอบคุณกำลังใจจากแฟนคลับนะครับ ที่กดไลค์กดแชร์ให้โดยตลอดนะครับ รักที่สุดนะครับ แล้วเจอกันที่ไทยแลนด์นะครับ ทุกคน ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับ แล้วก็ได้เที่ยวไปด้วยกันกับน้องดิวนะครับ happy ครับ อ๋อโอเค ไม่ตอนแรกนึกว่าหูฝาดนะ นึกว่าหูฝาด อยู่จังหวัดอะไรครับ
กาฬสินธุ์
อ๋อกาฬสินธุ์ ทุกคนเจอแฟนคลับด้วยอยู่ที่กาฬสินธุ์มาเจอที่เกาหลี สวัสดีครับมาเดินเล่นเหรอครับแม่
มาเดินเล่นค่ะ
อ๋อมาเดินเล่น แม่อายุสายกาฬสินธุ์
แม่อยู่บุรีรัมย์
อ๋อบุรีรัมย์ ขอบคุณครับ เจอแฟนคลับ อยู่เกาหลี ขอบคุณครับ ได้กลับบ้านบ้างไหม อ๋อ ไม่ได้กลับเลย ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
น่ารักมาก เจอแฟนคลับที่เกาหลีใต้ครับ ทุกคน happy